บอกว่าเออต้อง
เออ คนไม่โจรเออ
หา เหรอ นี่ก็เป็นผู้หญิงเก่ง
อย่าแกล้งนางเอกอืม
นี่ก็เป็นผู้หญิงเก่งด้วยวัย
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปี ไม่น่าเชื่อว่าเธอสามารถหารายได้เนี่ยเออเขาบอกว่าปีปีหนึ่งเนี่ยหารายได้หลักล้านนะคะ
ค่ะ ค่ะฮะ
ว้าว
เราเนี่ยอยู่กันมาจนจะแก่กันอยู่แล้ว
เขาปล่อยกู้ไหม
อืม
เออ หลักล้านเขาบอกว่าสาวเภสัชปลูกเห็ดรายได้หลักล้านมีอยู่จริงค่ะ
อะไร
ค่ะ ไหนดูซิ
คือน้องนุ่นของเราเนี่ยค่ะ สาธนีนะคะ สกุลวัฒนาวัฒนะเนี่ยแหละเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเธอไปเรียนก็คือเรียนเภสัชเลยเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเธอบอกว่าที่บ้านเนี่ยอยากให้กลับมาช่วยงาน
ค่ะ
ซึ่งที่บ้านของเธอเนี่ยทำเกี่ยวกับปุ๋ย
อืม
อืม
ทำโรงงานปุ๋ย
ค่ะ
เธอก็เลยกลับมาทีนี้
อุ๊ยดีจัง
ในระหว่างที่กลับมาช่วยงานที่บ้านเนี่ยไอ้ตรงเภสัชก็อาจจะไม่ได้ค่อยได้ทำ
อ้อ
ทีนี้เธอก็รู้สึกว่าพอทำโรงงานปุ๋ยเนี่ยมันเหลือเวลาว่างเยอะ
อะฮะ
เธอก็เลยว่าเอาปุ๋ยที่เธอทำเนี่ยมาทำอย่างอื่นต่อยอด
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยลองเพาะเห็ดเล่นๆ
ค่ะ
คือจริงๆอ่ะ
ทำเชื้อเห็ดงี้
ใช่เห็ดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จริงจริงๆอ่ะเธอตั้งใจว่าเธอจะเพาะเห็ดแค่แบบขายขำๆอ่ะ
ค่ะ
อืม
ขายให้มันพอแบบ
เออ
นี่ไม่ดูไม่ขำแล้ว
มีอะไรท
เป็นล้านนี่
เยอะ
ำ
ไม่
มาก
ก็เนี่ยตอนแรกความตั้งใจของเธอคืออ่ะทำทำไว้กินเอง
ขำแล้วนะ
ค่ะ
อ
เออ
กะจะเพาะไว้กินเอง
า
ปลูกนิดปลูกหน่อยธรรมดา
แล้วก็ ขายไปคู่กับปุ๋ยของ
ดีจัง
อืม
อา
เออ
ครอบครัวทำไปทำมาเธอบอกไม่เล่นแล้วนะคะ เธอปลูกเธอเพาะทั้งเห็ดออริจิ เห็ดนางฟ้า เห็ดภูฐาน
อืม
ซึ่งเธอบอกว่าตอนนี้เธอต้องส่งให้เกษตรกรเนี่ยเดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ก้อน
โอ้
โอ้โฮ
ไอ้ก้อนเชื้อนี้อ้อเห็ดเนี่ย
ใช่ค่ะก้อนเชื้อเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งวันหนึ่งเธอต้องทำให้ได้ ห้าพันเจ็ดร้อย ก้อน
เออ ๆ
หนึ่งวัน เธอทำเองกับมือ และจ้างคนงานมาช่วยเธอแค่ประมาณสิบคนเท่านั้น
โถ
ในการส่งในการแพ็ค
สนุกเนาะ
แล้วตอนนี้เธอขยายไปจนตอนแรกๆแค่ส่งเห็ดก้อนละสิบบาทใช่ไหม
ค่ะ
ส่ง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 ตอนนี้
ค่ะ
เริ่มขยายเป็นทำเป็นโรงเพาะเห็ดโรงโรงเพาะเห็ด
เพาะเห็ด อืม
ขนาดเล็กและใหญ่ ถ้าเล็กเนี่ยคือ ห้าพัน ถ้าใหญ่แบบประกอบได้เนี่ยคือ แปดพัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือหลายๆคนบอกว่าเออเอาเอามาแค่เป็นเป็นก้อนๆไม่รู้จะไว้ไหน
เออ
ค่ะ
เธอก็เลยมีไอเดียไงงั้นเดี๋ยวทำโรงเพาะเห็ดขนาดเล็กให้
ค่ะ
อ้อ แน
อา
โอ๊ยดี
่
อ่าขายทั้งโรงเนี่ย
จัง
ห้าพันนะ แต่ถ้าเอาแบบว่าใหญ่หน่อยแล้วประกอบเองได้ แปดพัน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะอ่าขายเป็นก้อนเห็ดให้อีกก้อนละสิบบาทด้วย
อื
โอ้โ
ก็คือ
ม
ฮ
ขยายธุรกิจต่อยอดต่อยอดจนตอนนี้เป็นหลักล้านแล้วอ่ะ
ดีอะ
ดีจังเลยอะแล้ว
โอ้โฮเด็กรุ่นใหม่
ยี่สิบห้านะอายุยี่สิบห้า
คนงานยังสิบเงินสิบคนอยู่หรือเปล่า ขอไปสมัครเพิ่ม ไม่แต่เก่งมากเลยนะ
โอ้
หนึ่งอย่างเลยคือไม่ยอมแพ้อะ
ใช
ค่ะ
่
ทำแบบมีความรู้แล้วแบบ แล้วมีตลาดป้อนตลอดมันสนุกนะเธอทำแล้วก็ขายได้
อืม
พัฒนาไปเรื่อย
ได้เงินได้เงิน อย่างเงี้ย
ๆ
ก็เหมือนต่อก่อนหน้านี้จำได้ไหมที่มีสองสาวสวยที่ทำงานแบงก์อะทำงาน
ทำเห็ดเหมือน
อืม
ธนาคารแล้วก็
บ้านเห็ดอะไรไหม?
บ้านใช่เพราะ
เออ
ใช่
เห็ดขายที่เขาให้บูมอะ
ใครใครใครเพาะขึ้น น้องบูมเพาะขึ้นไหมเห็ด?
ใช่น้องบูมพอขึ้น
พอขึ้น บูมทำยังไงก็ขึ้น ทำอะไรก็ขึ้นหมดแหละ
เออ
คุณพระ
อืม
นี่ช่างแต่งหน้าเรายังเพาะอยู่ในห้องน้ำนี่ห้องแต่งตัว่ยังขึ้นเลย
ใช ไปชนของเขาหัก โอ้ยโดนบ่นสุดฤทธิ์
เดี๋ยวเรามีเสียงสัมภาษณ์น้องนุ่นเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าค่ะ
หยอกเห็ดหัก ค่ะ
จริงๆแล้วเอ่อเห็ดเนี่ยเป็นพืชที่ให้ให้ผลตอบแทนเร็วค่ะ แล้วก็เพราะคนไทยเนี่ยชอบอะไรเร็วๆด้วย แล้วก็ เอ่อดูแลการดูแลเนี่ยไม่ยากใช้พื้นที่ไม่เยอะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยไม่ร้อน จริงๆ จุดแรกที่นุ่นเริ่มเห็ดเนี่ยเพราะว่านุ่นนุ่นทำงานเอ่อเกี่ยวกับเกษตรกรค่อนข้างเยอะนุ่นก็จะเห็นว่าเออเขาปกติเขามีรายได้เป็นฤดูกาลแบบปลูกข้าวก็สี่เดือนกว่าจะได้เงินใช่ไหมคะแต่ว่า เดี๋ยวนี้เขามีรายจ่ายเป็นวัน คือเช่นค่าโทรศัพท์ ค่าไฟ ค่าน้ำอะไรอย่างเงี้ย และเห็ดเนี่ยก็ให้ผลผลิตเป็นวัน ต่างจากผัก ผักยังต้องรอสัก สี่สิบห้า วันหรือ สอง เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเห็ดเนี่ยถ้าเกิดเอาไปเปิดดอกแล้วเนี่ยก็คือมีให้เก็บทุกวัน ก็เขาก็สามารถอันทำอันนี้เป็นรายได้เสริมได้
อืม
อันนี้ไม่เสริมแล้วมั้งลูก
น่าจะหลักแล้วล่ะ
ใช่
โอ้แต่แต่
หลักล้านเลยอะ
เห็นหลายคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเห็ดอะดีนะโดยโดยเฉพาะช่วง
อืม
ครึ่งปีจนถึงตอนนี้ที่ผ่านมาเพราะอะไรเพราะว่าคนเราหันมาใส่ใจ
กินคลีน
เอ
สุขภาพ
ไงปลูกเองกินเอง
อรักสุขภาพ
แล้วพอเราพูดถึงเรื่องกินคลีนคนก็จะไปมุ่งเห็ดแบบเห็ดทุกอย่างต้อง
อืม
เออ
มีเห็ด
ใช
ค่ะใช่
่บางคนบอกกินคลีนก็คือกินหมดจาน
เดี๋ยวเราจะปลูกเห็ด
อืมกินให้เกลี้ยง
ใช่ไหม
กินให้